ฮอดแล้วบ่
นอนเลย
เดี๋ยวแน่นี่
เอ้ย นี่จ้ะ อุ้ย มันเลยจ้ะ โอ้งามๆเนาะ
นวลเลยเนาะ
อุ้ย อีพ่ออีแม่ไปเลยจ้า สวยงามจ้ะพี่น้องเฮ็ดวันนี้มีแต่ใส่งามๆจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้ะพบกันในวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะมื้อนี้พาพี่น้องขึ้นภูขึ้นเขาคือเก่าจ้า
ครับผมเขาแต่ดึกเลยแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ที่หาครับพี่น้อง
กะ
กำลังมาทักทายพี่น้องเนาะ
แม่นจ้ะไปดูไปชนเฮาสองคนจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิได้บินบ่
วานได้บินเนาะวานเนาะ
แม่นจ้ะพิกัดเก่า
กับ ที่เฮาป้าไว้นะครับ ลุ้นกันเบิ่งครับสิยังบ่เนาะ
แม่นจ้ะ พิกัดเก่าจ้ะพี่น้องภูบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปจ้า
ไปครับ
ขอนที่แม่ปาเมว่า สิเหลือบ่เหลือจ้ะพี่น้องมื้อนี้
แต่หักบ่ใหญ่แห้งเนาะ
โอ้ยเอาได้ซ้ำนี่
ครับผมนี่ครับความใหญ่ของเพิ่นครับ บ่ทันขวบเนาะ
จ้ะ
ขวบก็ตอนเช้าพุ่นแล้วครับเช้าก็ใหญ่กว่านี้บ่แห้งหรอกครับพี่น้อง
ตอน ตอนนี้ ตีสี่ห้าสิบแปดอ้ายก็เกือบตีห้าแล้วเด้
อ่า เก็บเนาะ
เก็บจ้า
เอาไปก่อนแล้วครับพี่น้องปล่อยไว้บ่ได้หรอกครับ
เอา โอ้ยซ้ำนี่ได้เลย
ปล่อยไว้หลายขอนเลยครับพี่น้อง
ซ้ำนี่ได้แล้วจ้านี่ ขาใหญ่ๆเลยจ้า
ดอกไม้ก็เอาไว้คือเก่าแล้วเนาะ
ดอกน้อยก็เอาไว้คือเก่า
ว่าเฮามาซุมื้อแล้วครับ หางมือใดสิไปโซนใด <laughs>
เก็บหน่อยก็ได้เก็บ แต่หากบ่ได้หลาย <laughs> ให้ดีเนี่ย ใบหู แต่ว่าก็คือว่าล่ะจ้ะ
เฮาจงไว้ก็บ่หยังติล่ะ มันก็พอแกงได้แล้วพอ
เอาได้ นี่ก็คือจั่งสิเอาไว้ บ่ได้เอาบ่ได้เราก็บ่เอา บ่แม่นว่าเก็บบ่เบิดเด้อจ้ะ แม่ปาหมี่
เพิ่นน้อยเองเนาะ
จ้ะ
ปล่อยไว้ซะก่อนครับพี่น้อง
เอาดูนำกันเด้อจ้ะมื้อนี้สิมานบ่
เพื่อเพิ่นใหญ่ครับเฮาก็นำมาเก็บอีกครับพี่น้อง
หมู่บ้านแม่ปาหมี่ถึงคอนเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย ถ้าสิอยากให้แยงใหญ่แห้งก็ มื้ออื่นประมาณ สี่โมงเช้า แต่ว่าตอนนี้ตีห้าแล้วจ้ะ เหยียดขาเลยก็ถือว่าไวเติบอยู่เนาะ
แม่นครับ
โอ้น้ำหมอกย้อยสาๆเลย เมื่อวาน มานไปขอนหนึ่ง ใส่วิสาตัวเบาขอนหนึ่ง เออแต่มันใหญ่ เต็มที่นี่บ้า
อ๋อเอาซะก่อนแหกมันก่อนครับพี่น้อง
แหกมานจะแหกมาน คือสิมานอยู่จ้ะมื้อนี้แหกขอนใหญ่ไหม มื้อนี้ต้องมานแต่ขอนใหญ่ๆล่ะ คิดว่า
ถึงบ่ บ่ถึง
บ่ถึงโอ้ยเก็บมันเกิดมาเตี่ย
ฮะ ปล่อยไว้ครับพี่น้อง
ให้อายเก็บเนาะ
ครับผม
อู้ผีทางผีอายเบิ่งแน่
บ่แม่นเรือหน่อยๆเลยครับพี่น้อง
ผีทางผีอีก
เอาเราก็สิปล่อยไว้แล้วครับพี่น้องเผื่อเพิ่นใหญ่เนาะเผื่อบ่มีไผมาครับ
แม่นจ้ะ เออเป็นคนสูง
สูงกว่ากันหน่อยหนึงเท่าละ
อืมหันมาหันคือจังสีจ้ะพี่น้อง
ก็อยากปล่อยไว้ให้ซ้ำนี่ละ
บินเนาะ
<laughs>
เอ้ยเห็ดแกงจ้ะ มาทางนี้ละก่อน นี่เห็ดแกงเด้อจ้ะ เดี๋ยวทางนี้นำก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิเหงา เดี๋ยวเพิ่นสิแหงไหมมันเป็นเหงา
รุ่นนี้ก็สิดึงยากแน่กว่ารุ่นหันครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดอกนึง นี่ นี่ แต่ผู้สีได้สองคำสองตกสองคำเนี่ย สีแกงนะ
สุกกับบ่เกิน เจ็ดแปดดอกสิบดอกแล้วครับพี่น้องเอาเก็บแต่พุ่นมา มาเลย
ก็จะพี่บอก มันเป็นค้อนแขนเห็นนี่นี่
งาเพิ่น
โอ้ ค้อนยังก็ดีเบิดเนาะ
โอ้ว่าแต่ออก
ว่าแต่ออกให้เฮาเก็บ ดอกนะ ค้อนที่เฮาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าสิไปเก็บมื้อนี้ เหมือนเดิมจ้ะ
บ่ยังเนาะ
แม่นจ้ะ อู้ยเฮ็ดมื้อนี้เบิ่งแหน่จ้า เพิ่นสิเป็นงานเนาะสงสัยเพิ่นแนมกายเนาะ
ครับผม
พี่น้องเพิ่นเขาก่อนเพิ่นก็เอาเอาไม้ เพิ่นก็เอาไม้ใหญ่ติเนาะ
อันนี้คอนบ่
แม่น เป็นเรื่องปกติละไผก็ลูๆๆเข้าของคือ คือว่าละ โอ้ย มันเป็นคนแค่หินเนาะ
เห็นครับ
เกิดลีลี่เกิดลีลี่ สุดปัดแต่ว่าก็บ่หนาเนาะ
ครับผมแต่ว่างามอยู่ครับพี่
โอ้ยสำเร็จงามสิส่ำใดสิงาม
สำนี้พอดีเก็บเนาะ
จ้ะ แต่มันเต็มค้อนกับบินจ้ะ เดี๋ยวอ้ายเอาตัวนี้ไปเลย อู้ย มันนี้พกสองตาจ้ะ ตาใหญ่เด้เหมือน นะ
มันเป็นสี ดอกใหญ่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะแต่ว่า
กันไผบ่เห็นครับพี่น้อง
แต่ว่าก็สิเป็นใส่แกงคือเก่าเนาะ
ครับผม
ใจนี่คืนตาจ้ะ ไปน้ำมา พี่จ้ะ นะลุ้นความสองคนเรื่อยๆจ้ะ สิได้บินบ่เนาะ น้ำงาจ้ะ
หยุดจึงได้เก็บเห็ดอยู่
หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ย ผู้นำกลุ่มเจ้าว่าก็บ่ทัน
มาก็ไฟลุงนี่ดอกนี้
โอ้มาผู้เดียว ก็แดงแกงหวานแล้วเนาะ อืม
ว่าแต่เสียงไผพี่น้องจนบ่ปากขอโทษพี่น้องหลายๆที่แท้ลุงเจ้าของ
อืม มันลงหอด มันลงหอดแล้ว เรื่องบางอย่าง รถมันจอดอยู่นี่ปัน หันเลยไล่ขนาดเลย
ว่าแต่ไผเนาะ
ลุงเจ้าของ
<laughs> ที่แท้ลุงครับ
มาจ้ะเก็บน้ำกันเนาะ หม้องใดงามๆก็เก็บนำกัน
โอ้บ่เก็บก็สิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก
บอกกันอยู่ว่ากับคนนี้เสียงหม้อคนที่เผาขนาดเลย
บ่ได้ฟ้าวได้ลุงคอยเงียบได้จักไผ
ข้อยบ่ปากเลยลุง พี่น้อง
จนบอกพี่น้องว่า บ่มีเสียงเก็บแบบบ่มีเสียง ข้อยนั้นฮู้ ว่าเจ้าสิเข้ามาอยู่หักจักมื้อใด พูนๆสองดอก
อุ้ย
เห็นบ่
ตัวเบากว่าเมื่อวาน
รูปเลย ดอกงามเนาะ
จ้ะ
เวลาหมดเลยไปตอนนี้ ก็เห็นแต่ตอนนี้
โอ้คอนก็หลายอยู่เด้ลุง หังมันหก
มันหกยังว่ามันบ่ออก
อู้ลุงเพิ่นมาสี่คน บ่ทันเพิ่นดอกจ้ะพี่น้อง
<laughs> ทัวเลยละ
ว่าบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดก็เฮ็ดแกงเด้อจ้ะ เดี๋ยวทางนี้ก่อน
อีวีอีหมวยที่ละมันนี่พี่ไก่
อืม
ตาผัวมันมา เข้ากระทางที่เราแป้นเสือได้หนี
พี่พี่พี่อยู่สนพี่ เฮ้ยเฮ็ดทางนี้จักออกจังได
เขาเห็นแต่ตอนนี้ได้ขอนมันไปจังไดอีก
อือ
อืม
อืมนั่นไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องให้ไปนะจ้ะ
ไปเลยครับไปเลย
ให้ไปนะจ้า
ไปละ
อืม
อือเอา จวด
อุ้ย อีพ่ออีแม่
พอดีเนาะซ้ำนี่
โพดโพเฮ็ดจ้ะ
อันเฮาเห็นตุ่มไว้คันซ้ำนี่จังมาเก็บพี่น้องเอ้ย
มีตาใส่
อือ
มาอัน ทางถึงกับที่
มาทางแต่รอบแรกคุณลุงบ่ออก
อุ้ย พ่ออีแม่เฮ็ด
คันให้พอดีจังมาเก็บกันแนวนี้เนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
นี่ครับข้างในใน
เดี๋ยวเด้อไปไปก่อนเด้อ
มารับกันเลย
บ่ลุง
ไม่ว่าเกี่ยวจอด
จอดอยู่ไส
เดี๋ยวที่ผมนั่งเกิดแบบ
จังหวะติล่ะ
แล้วมันแบบ
แม่นละ
อุ้ยเบิ่งจ้ะเห็ด
ก้อนหนึ่งออกตามไปก่อน
เบิ่งแน่จ้ะ โอ้งามๆเนาะ
นวลเลยเนาะ อืมกำลังพอดีครับ
โอ้ โห ว่าสิเป็นไม้หลักบ่แม่นตัวนี่
<laughs> แซวเลยเนาะนั่นตั้งกระตาหล่มเลยเนาะ
โอ้เก็บง่ายแฮงเนาะ
เก็บง่ายครับรุ่น
ที่แรกบ่เว้าเลยจ้ะพี่น้อง ว่าแต่ไผ ที่แท้พี่สาวพ่อปามีมาจ้ากับพี่เขยเพิ่น <laughs> ไม้เดียวกัน เก็บเห็ดบ่งามบ่ปากพี่น้องสิว่าอยู่ดอก แม่ปามีใจเต้นตึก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 อยู่จ้ะ มา บ่ต้องเว้าหลายเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าเห็ดน่ะงามคักเนาะ
แม่นครับ
อื้อ โอ้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งจ้ะ อุ้ย ขอนบิน <laughs> โอ้ยงามเลย ใส่แกงหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เนาะ โอ้ย ใจฟูบ่คัก
เอาถามมามืองามครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นี่หนีเนาะ
มาก็มาตรงกันกับป่าพอดี ไม้เอื่อยน้องจ้ะพี่น้องไม้เอื่อยน้อง <laughs> ดอกก็บ่ทอกันเนาะ
ครับผม ฮอดแล้วบ่
นอนเลย
เดี๋ยวแน่นี่
เอ้ย
เล่มบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจ้
แบกอีกแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใส่ถุงหน่อยแบบนี้เนาะ
ครับผม
เก็บยากเลยเด้อจ้ะ
แต่ว่ามันเฮ็ดงามเนาะแม่ก็มี
เนาะ
เฮ็ดงามเนาะ
แม่นจ้ะจ้าเอ๊ะ จ้าเอ๊ะจ้ะพี่น้อง
ให้จังสิจังพ่อเก็บครับพี่น้องบ่น้ำหมักเนาะ
จ้ะ ใส่สองสองตาแล้ว
สมเอาตาใหญ่มาอยู่ตัว
ว้าว
ถึงอยู่บ่
เนี่ย
ถึงเลย
มาถึงแม่บา
ขึ้นมาทางพี่พี่
ทางใด
เหยียบใหม่
บ่งานนั้นขึ้นบ่ได้แล้ว มาสิถ่ายให้ เอา อายเก็บจ้ะ อายเก็บ เจ้าเจ้าเจ้า งานเมางานเมา เฮ็ดงามเฮ็ดงามเก็บงามๆบ่
แจ็ค
ใจเย็นๆบ่
แล้วแต่ลูกเด้แล้วแต่ลูกได้ เออบ่ได้โยนขี้ดินเด้
นี่จ้ะพี่น้องเฮ็ด เก็บบ่เบิดได้อายในใต้ถุง นี่จ้ะ พี่ ลงมาก็ได้
ถึงอยู่บ่
ถึงอยู่ ลงมาเก็บลุมก็ได้
เบิดแล้วล่ะ
พี่อยู่ทางลุมพี่ ลงมา มึงสิลงทาใด เอาสิลงทาใด <laughs> พี่น้อง อายเพิ่นพอปะมีเพิ่น บ่ทันลงมา
เต็มกระเป๋าตาแล้ว โอ้ยกระตา
เก็บเองถ่ายเองนะคะ มาแล้วบ่เอาเก็บให้แน่เก็บให้แน่
มาแล้ว
เก็บเลย
เอาเลยบ่
เออเอาเลย เก็บเลยลองเบิง ให้พี่น้องรับชมเบิงว่า
เก็บเป็นอยู่
ผัวกับเมียไผไทย
โอ้
เก็บงามไทยขี้ละ
โหจังได๋สิบ่ได้มีดมานำเฮาได้มีดแต่บ่ได้ฟักมานำ
อ่า เทใส่ตาใส่ใส่ถุงจ้ะพี่น้องเอาตาเก็บเนาะ
ครับผม
อืมเอาตาไปเก็บแต่บัดนี้
เอา วางไว้ก่อนนี่ดอก
โอ้เฮ็ดงามแฮงจ้ะ
นี่จังว่างามเนาะ
แม่น
มองออกหลายมองออกหน่อยครับพี่น้อง
โอ้คันเต็มคอนนี่อาจสิเก็บบ่งามปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
อาจสิเก็บบ่งามปานใดพี่น้องคงบ่เป็นหยัง
ตื่นป่ากับลุงครับ
ตื่นป้ากับลุงโอ้ยเกิดอีกขนาด
เห็นบ่
นี่บ่
นั่นแหละ
เหลือยัง
ข้างใต้พี่แม่นเด้อลูบลูบมาเลยเออข้างหน้ามาอีก
แม่นบ่ เฮ้ยนี่บ่
เออ
เอาทางนี้เนาะ
อ๋อ
แม่ปามีอยู่เทิงเด้อจ้ะ
โลเล่ โลเล่
รู้เลยบ่เจอละอ้าย
นั่นละ
แขนสุดได้อ้าย
สุดแล้วบ่
หัวซักลงหลุมให้จังได๋เนี่ยอ้าย
สิเก็บเองเลยแม่ปะมีแนมบ่เห็นดอกครับพี่น้อง
เบิ่งนี่พี่น้องมองแม่ปามีอยู่หัวเกือบซัก
อืมเอาตามมาดีครับโอ้เห็นบ่เนาะ
เห็น
แนมกล่องถ่ายนี่แนวได้กู
เตรียมกล่องเก็บ
เออแนมกล่องเก็บ <laughs> นี่อีกเลยครับ
ไปบ่ได้เนาะกรีดเนาะ
แม่นครับผมนี่คุกเข่าแล้วครับพี่น้อง
ขานแล้วจ้ะฝึกทหารบ่ายใครแต่ว่าเป็นทหารเก่า
อ๋อเหลืออีกดอกหนึ่งเดี๋ยวผมจังสิเก็บครับ
เอ้ยคอนหงายหลังเฮาเอาเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเทิงในมองหงายหลังเลยนี่
หายหลังทวนเนาะ
นี่หงายหลังผัวอืม
คือบ่เก็บ
เอามามาทางใดอยู่
บ่
โอ้เฮ็ดงามแฮงจ้ะอุ้ยสวยกว่าเฮ็ดก็เฮ็ดซี่แม่ตำนี่เลยล่ะค่ะเลยเนาะ
ครับผม โอ้ลุงก็เก็บคักเนาะ
แม่นจ้ะ
อยู่น้ำงาพุ่นนะครับ
เอาแผ่นแผ่นให้พี่น้องเขาเบิ่ง
โอ้เขาไปไหนเด้อครับโอ้
จ้ะ มา คักมื้อนี้คักจ้ะพี่น้อง อยู่นำกันเดือนนี้หาคนเนาะ
<laughs> เจ็ดเด้
เรียกแล้วบ่
มีรถอีกคันหนึ่ง
เอ้า ดูคันหนึ่ง แม่นอยู่จ้ะ บ่ได้ออกลีลาเลยจ้ะพี่น้อง
เลยคนละค้อนเขาคนละค้อนเลยครับพี่ ป่าเขาค้อนนั้นเขาเขาค้อนนี้เลยเนาะ
จ้ะ
โอ้
อ่ะถ่ายขึ้นเพิ่งมาเลย
ไหนฮัก
ให้พี่น้องเขาเบิ่งให้พี่น้องเขาเบิ่งเลย
เขาไปในเงาเพิ่นเพิ่นครับ แมนเบิดเด้อครับพี่น้อง
<laughs> ขอขี้อีเตอร์คือกันเด้อจ้ะ
สมผักบ่
สมพักราชลิน
สมผักราชลินครับ
สาวเลี้ยวจ้า ป่าแม่ปามีจ้ะ
ได้ทายบ่บุละมื้อนี้
พี่สาวพี่สาวพอปามีจ้ะ มาคือกัน
รับส้มได้เนาะ
แม่นจ้ะ
ป้านี่เก่งครับมีแต่คนใหญ่ๆเด้อครับ
ทางช่อง สมพักราชลิน
สมพักราชรินอู้ถอยกล่องก่อนครับ
ป่าเพิ่นสิเล่น
เลี้ยวเนาะ
เล่นเลี้ยวจ้ะ
สาวเลี้ยวครับ มันก็มี ขอนอลังการสวงมหันหลายขอนอยู่เด้เนาะ
เฮ้ยคักคือกัน <laughs> ค่ะ
อู้
ถ้ากันเฮ็ดอีหยังละเฮามื้อนี้อ้าย สถานที่เขายากเนาะ
แมนครับ
แค่เป็นสายตาเฮาก็เต็มสามตาเลยเด้นี่เฮาว่าใส่ถุงนำเนาะ
แม่นครับ
ยังหลายลบมุมอีกบ่
ลบมือบ่ออกบ่น้ำหา
ไปเบิ่งเบิ่ง
เรียบร้อยเนาะแม่ป้าหมี
จ้ะ
ออกจากค้อนเรียบร้อยครับนี่ของป้าครับพี่น้อง ได้หลายเนาะ
แม่นจ้ะ
ห้าโลครับพี่น้อง ผลงานเพิ่นครับ
อ่าถ้าเบิ่งของเฮาจ้ะพี่น้องบ้านนี่
อ่า เอาละครับพี่น้องหลังจากเบิ่งของป่าแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
มาเบิ่งผลงานเฮาครับได้หน่อยได้หลายปานใดมื้อนี้ก็พอป่าเนาะไม้เดียวกันครับพี่น้อง
เขาที่แรกว่าแต่ผู้ใดจ้ะพี่น้อง บ่ปากเลยจ้ะ
ตีมกันจนว่าเก็บก็เก็บเงียบๆครับพี่น้องก็คือคือว่าแล้วเนาะ
ผลงานมื้อนี้ จ้ะหมานแห่งใจพี่น้องเฮ็ดก็มีแต่ดอกงามๆจ้ะดอกหนาๆขาใหญ่ๆจ้ะ ถือว่าสุดยอดเด้อมื้อนี้เนาะ
แม่นครับป่าเพิ่นก็ได้หลายเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาเบิ่งดอกเห็ดอีกเทื่อนึงครับ
อุ้ยงามๆเลยจ้ะ
เห็ดเป็นเห็ดใส่แกงเนาะแม่ป้าหมี
ผู้ใดสั่งจองไว้ก็รอรับเลยจ้ะ
สวยๆครับ ครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าบ่ผิดหวังเนาะ
จ้ะ
เข้าไม้นี่ครับพี่น้องเฮาปล่อยไว้เฮาบ่เข้าเนาะ
จ้ะ
เพิ่นดอกหน่อยครับบางหัน
สวยงามจ้ะพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้มีแต่ใส่งามๆจ้ะแต่ว่าการเก็บน่ะก็สิไวแน่เพราะว่า บ่ฮู้ว่าไผเนาะที่แรกเนาะ
แม่นครับ
ก็บ่ค่อยได้ปากได้เว้าก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะพี่น้องเก็บเงียบจ้ะพิกัดเฮามามื้อนี้ก็ภูบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้ก็วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกันพอกันคลิปหน้าจ้า